Bangkok Thailand ไปไปไปหา มะม่วงหล่น มะม่วงหล่น ลมแรง ลมแรงพี่น้อง ไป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  ได้มาแล้วจ้า เบิดนี่ประมาณ 80 บาทจ้ะ ถ้ากินวันละสองลูกนี่เยอะไปไหมอ่ะ ถามไปงั้นแหละ <laughs> กินเยอะอยู่ดี เพราะว่ามันไหน เรากินผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาลเขาก็ไม่แพงนี่แหละ เออ เบอร์ อันนี้เขียวเสวยนะ ดูกันเพลินๆ พี่น้อง ช่องเนี่ย เพื่อความเพลิดเพลินและบันเทิง <laughs> เนาะ ทั้งกินทั้งบันเทิง ทั้งตลกได้หัวเราะด้วย ได้กินได้หัวเราะด้วย อู้ตาย ลมแรง too windy, sorry, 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 not my room อ่ะ อ้าว <laughs> เออ อร่อยตามท้องเรื่อง อือฮึ เขียวเสวย ข้าวไม่ต้องกิน กินตามงบประมาณพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.